สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดและเรื่องความหวังของพี่น้องเรื่องเงิน120 บาทและก็วันนี้ก็จะมีเงินเกี่ยวกับอ้อยเบื้องสุดท้ายวันนี้ก็มีโรงงานจ่ายเพิ่มเข้ามาอีกวันนี้2โรงงานนั่นเองครับว่าจะเป็นโรงงานอะไรก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเงินตัดอ้อยสดนั้นอย่างไรเดี๋ยวเราก็รอดูกันวาระการประชุมของกน.ในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรชัดเจนไหมจะได้หรือไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวเราก็ค่อยรอลุ้นกันนั่นเองครับและสำหรับทุกคนก็มาฟังทางนี้สำหรับเงินตามอ้อยเบื้องสุดท้ายของปี 2565/66 นั้นที่โรงงานจะสำรองจ่ายบางส่วนให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นขณะนี้บางโรงงานก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินงานในส่วนของแต่ละโรงนั่นเองโรงไหนเสร็จแล้วหรือไม่มีอะไรติดขัดก็บางก็เริ่มทยอยจ่ายกันแล้วบางส่วนสำรองจ่ายกันแล้วนะครับผมถ้ามีอะไรที่ชัดเจนมีอะไรโรงงานไหนเพิ่มเติมผมก็จะมานำเสนอและก็บอกกล่าวแก่พี่น้องกันต่อๆไปนะครับและดังต่อไปนี้ก็จะมีโรงงานจ่ายอีกแล้วเพิ่มขึ้นมาอีก2โรงงานนั่นเองครับโรงงานแรกก็คือบริษัทอุตสาหกรรมมิตรเกษตรจำกัดนะครับก็มีการประกาศที่จะจ่ายเงินสำรองจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายของปี 2565/66 ให้พี่น้องในวันที่อังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 นี้ก็จะให้ที่ตันละ 50 บาทนั่นเองโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีค่าอ้อยของชาวไร่อ้อยทางโรงงานจึงขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไร่ทุกท่านที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานมิตรเกษตรก็คืออันนี้ประกาศเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นั่นเองครับแล้วเราก็มาดูกันที่อีกโรงงานหนึ่งก็คือเรื่องการประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 ก็จะเป็นของบริษัทไทยเพิ่มพูนอุตสาหกรรมจำกัดนั่นเองครับก็จะมีการกำหนดจ่ายในวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เช่นเดียวกันนั่นเองครับโดยจะให้พี่น้องที่ตันละ 50 บาทนั่นเองครับโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารกรุงศรีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ยังไม่ได้หักภาษีนะครับเงินสำหรับส่วนนี้นั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวความคืบหน้าอะไรต่างๆที่มีการประกาศจ่ายช่วงนี้สำหรับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายผมก็มาบอกกล่าวพี่น้องกันแล้วนะครับสำหรับใครที่รอโรงงานอื่นๆก็น่าจะทยอยจ่ายกันมาเรื่อยๆจนครบในช่วงระยะเดือนนี้และก็เดือนหน้านั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวคราวเรื่องราวอุตสาหกรรมอ้อยและพี่น้องชาวไร่อ้อยกันเรื่อยๆที่ผมจะมานำเสนอนั่นเองครับขอบคุณมากครับ